เฮ็ดเห็ดก็เจอปัญหาละพี่น้อง ฝนใหญ่มาลงจ้ะ
สองเที่ยละ
น้ำหงพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเบิงพาไปเบิงว่า ฝนตกนี่สิมีวิธีป้องกันวิธีแก้ได้บ่ในการเฮ็ดเห็ดพิกัดนี่ก็อยู่บ้านสุขวัฒนาเด้อพี่น้องตำบลเกาขามอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลจ้ะฝนเศร้าแล้วเพิ่นก็พากันเก็บเห็ดพี่นางหวัดดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
ป้านางเจ้าเก่ากับลุงคำ
มามาเก็บน้ำกันเห็ดนี่
อันนั้น
เก็บน้ำท่วมนี่
เฮาได้เตรียมไว้เตรียมแปลงเตรียมหยังป้องกันไว้บ่พี่นาง
ก็เตรียมก็เตรียมน้องเทียมมันก็อยู่น้องเทียมก็บ่อยู่เก่าล่ะ
ในการ บ่ เฮ็ดจังไดแหน่
ก็เฮ็ดคู่ให้มันสูง แล้วก็ทับลงเอาหยังทับลงให้มันแน่นๆบัดนั้นยังไรจะเข้าเห็นบ่
อ๋อ ปั่นคันคู่ทั้งขอกมันไว้บ่
ปาดทั้งคู่ทั้งขอกมัน
โอ้ให้มัน
เฮ็ดคือเฮาเฮ็ดแปลงผักนี่แหละแต่ว่าเฮาให้ทุบลงอะนะ
อืม
ทุบแปลงให้มันแน่นทุบคู่ให้มันแน่น
จ้ะ
คันคู่มันแน่นน่ะมันก็สิน้ำบ่ค่อยไหลเข้าปานใดนั่นนะ
โอ้อันนี้ฝนตกเช้าใหม่ๆเด้อพี่น้องนี่กำลังเช้าวังหันนี่ล่ะน้ำไหลเข้าแปลงบ่ปะนาง
ก็ไหลมันบ่อันนี้แน่นมันก็ไหลเข้าถ้ามันบ่แน่นมันก็ไหลถ้ามันแน่นมันก็บ่ไหลเข้ามันซึมค่อยซึมเข้า
มันซึมเข้าได้ โอ
ส่วนมาก้ถ้าเฮาหดซ้ำหนึ่งมันก็สิบ่เข้า
จ้ะ
ถ้าเฮาอันนี้ซะแท้มันก็จักสิว่าจังไดมันลางเที่ยมันก็เข้านี่ล่ะนี่เห็นคือบ่เห็นนี่ล่ะนี่
นี่เทื่อสองของปีเลยเนาะฝนเนาะ
แม่น
เทื่อแรกนั้นมาแบบแห้งกว่านี้เด้พี่น้อง
เที่ยแรกนั่นจนได้สาน้ำ
จ้าได้สาน้ำออกจากแปลงเห็ดมันมีผลกับเห็ดเฮาบ่มานางเห็ดเฮาเน่าบ่
ก็บ่เน่าเด้ก็ดี
บ่ ดีอยู่บ่
ดี
เอ้า
ดีถึงว่ามันเย็นดีนะมันเย็นอากาศมันเย็นเฮ็ดเฮามันก็สิดอกใหญ่ขึ้นบาดนี้
บ่
แม่น
เอาแสดงว่าฝนตกมานี่
ดี
ดี
ดีมัน
บ่ดีแต่ตอนเก็บมันเกลือขี้ต้มบ่
แต่บ่ดีแต่ตอนเก็บ มันเกลียกขี้ตมเฮ็ดก็บ่งาม
โอ้เปิดคืนเก็บครั้งหนึ่งได้เลยเนาะจ๊ะเนาะ
ได้
ถ้าอากาศมันเย็น
ถ้าอากาศแนวนี้เก็บได้ถ้าอากาศแดดก็เฮ็ดบ่ได้แล้วมันก็อันนั้นติ
โอ้ต้องเปิดคืนหน่อยๆคือสุเทือนน่ะแม่นบ่
แม่น คือน้อยๆก็ค้านเก็บเอาติ
หน่อยๆก็ข้านเก็บเอา
แบบว่ามันย่านมันอันนั้น
โอ
แต่นี่ก็ยังสิมีแต่ขี้ตมได้นี่เห็นบ่
้ จ้ะ
อ่ะเก็บมานี่
ต้องไปปาดตีนอยู่บ้านบ่บัดนี้
ปานตีนอยู่บ้านปานอยู่นี่บ่ได้เด้มันบ่มีมันก็มีขี้ตมคือเก่านะก็
ราคากิโลเท่าไหร่ปะนางเดียวนี้
60
60
แม่น
ยังดีคือเก่าเนาะ
ยังดีคือเก่าราคาบ่ตก
จ้ะ
เพชรปีนี้ราคาบ่ตก
อืม
โอ้ยเก็บแนวนี้พอได้แล้วพญาคำมันสิได้อยู่บ่นี่
พี่น้องเฮาถามว่าเก็บเห็ดเก็บเวลาใดแน่ว่าซั่น
มันสิได้อยู่บ่แนวนี้
ป้านาง
จ้ะ
เก็บเห็ดเก็บเวลาใดแน่
เก็บเช้าเก็บแลง
กลางคืนกลางเว้นบ่ได้เก็บ
กลางคืนนี่ก็คือเก็บโอ้ยจักสิว่าจั่งใดเนาะเพราะมันลางเที่ยก็เก็บ แล้วแต่ผู้ถนัดนะเอาง่ายๆแล้วแต่ผู้ถนัดผู้ลางคนก็เก็บทุ่ม2
บ่
ทุ่ม
โอ้
ผู้ลางคนก็เก็บหัวค่ำจั่งซี้แล้วก็แล้ว
โอ้
แล้วแต่ไผถนัดแต่ว่า
แล้วแต่ไผถนัด
ขออย่าให้มีแดดเป็นพอ
บ่
ถ้า
เวลาที่เก็บเห็ดนี่แม่นบ่จ๊ะ
แม่น เวลาที่เก็บเห็ดถ้ามีแดดก็คือบ่ได้ เปิดขึ้นก็คือมันแดดอายแดดถือมันก็ฮ้อนมันฮ้อนนะมันสิอันนั้นเลยนะ
มันสิยุบบ่โอ้
มันสิยุบ นี่คือดอกน้อยๆสิยุบบ่ได้นี่ถ้ามันถืกแดดนี่
คันลูก จ้ะ คันลูกค้าอยากกินเห็ดกลางเว้นแดดๆนี่ก็บ่ขายให้ดิบ่ได้กินเนาะ
บ่ได้กิน บ่ได้กิน
โลละ100 ก็บ่ได้ขายแล้ววะ
พ่อใหญ่คำจะเห็นแนวข่อยย้านเละอยู่เห็ดเจ้า
โอ้ เฮ็ดแปลงขึ้นสูงๆไว้เนาะป้านางเนาะ
ขึ้นสูงเอาคู่คือคู่กันแท่หน้าเฮานี่ล่ะเฮาเฮ็ดสูงๆไป
ช่วงนี้มันสิมีฝนมาแน่พี่น้อง
แม่น
ผู้นั้นอุ้ยทางนั้นหลายเด้เนี่ย
พู้น ทางใน
เห็นบ่ล่ะ ผุนยื้อเก็บข้างเดียวเนาะ
อยู่เก็บกลางเดียวแต่ปกติก็เก็บทางนั้นเฮาก็เปิดทางนั้นเก็บนำนะแต่อันนี้มัน
จ้ะ
เฮ็ดแนวนี้ก็ต้องนี่
อากาศร้อนคักปีนี้
นี่เฮามาบาย
เกือบ40องศานี่มีผลหยังกับเห็ดเฮาบ่ปะนางมันออกดีหรือออกบ่ดี ปีนี้
ปีนี้บ่ปีนี้เฮ็ดออกบ่ดีคือคู่ปีใด
จ้ะ
ปีกายนี่มันออกดีพ่อจังไดพี่แม่นหมดพี่
ค่ะสัมผัสอยู่ <laughs> เจ้ามาเก็บ
พี่แม่นหมดพี่แม่นหมดพี่แม่นหมดตัวพี่เฮ็ดพี่จะสิไปเก็บจังไดซั่น
ไปฮอดผู้บริโภคโลจักบาทเนาะจ้ะพี่น้องเฮาผู้ใดซื้อเห็ดกินนำตลาด
บ่ฮู้นำเพิ่นเด้อมันตัวนี้เพิ่นได้เท่าใดก็บ่ฮู้นำเพิ่นตัวนั้น
คอมเมนต์ได้เด้อจ้ะเด้อ จาก ฟาร์มจาก
แต่ว่าจากนี้ซื้อเอาขาย60
แปลงนี่60
จากอันสวนนี่ล่ะ60
พี่น้องเฮาเพิ่นถามว่า สมมุติเก็บเบิดแปลงนี่เนาะพักดินไว้จะข้าวแล้วมาเฮ็ดซ้ำลงหม่องเก่าได้บ่ปะนางเคยเฮ็ดบ่
ว่าแม่นบ่ได้บ่ได้
บ่แนะนำเนาะ
บ่แนะนำให้เฮ็ดเพราะว่า แต่นี่มันก็เกิดราอยู่แล้ว
จ้ะนี่
เพราะว่ามันสิเป็น คือขี้มันนี่ขี้มันนี่มันสิเป็นขี้มันเก่าบัดนี้มันสิเฮ็ดให้ดินเฮาบ่ทันอยู่โตนะ
อืม
ถ้าเฮาสิมาไถเฮ็ดของเก่านี่ตากแดดไว้ระยะหนึ่งนี่ก็บ่ได้
จ้ะ
คือต้องปีหน้าจักสิเฮ็ดได้
เออมันยังมีก่อนเก่าอยู่เนาะ
แม่นเพราะว่ามันสิเป็นก้อนเก่ามันนี่สิเป็นราเลยนี่สิขึ้นติดขี้ดินขึ้นราเลยนี่
อืม จ้ะ
นั่นน่ะเพิ่นวางซะแน่น่ะมันสิถูกดอกมัน
อัน ผู้ เพิ่นบ่มีพื้นที่บ่หลายน่ะนะก็อยากเฮ็ดซ้ำหม่องเก่าเนาะมัน
ซ้ำบ่ได้
ก็บ่แนะนำเป็นเอาไว้ปีหน้าซะ
บ่ ก็เอาไว้ปีหน้าแต่ถ้ามีพื้นที่บ่หลายก็คือเฮ็ด
จ้ะ
เฮ็ดบ่ได้นะว่าง่าย
นี่คือย้ายไปเรื่อยๆเนาะ
อันนี้คือย้ายไปเรื่อยๆย้ายไปเรื่อยๆคือโรงงานหนึ่งให้มันแล้วเบิดก็โรงงานสองงานสามมาเฮาพิมพ์พื้นที่ได้หลายสิเฮาเฮ็ด บ่หลายก็มาเฮ็ดเขานำหมู่ก็ได้ เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าหมู่นั่นนะ
เฮ็ดอัน ได้ปุ๋ยใส่หน้าให้เพิ่นนำเนาะ
แม่นเฮ็ดซ้ำปุ๋ยเอาปุ๋ยใส่หน้าให้เพิ่นได้นี่
รอบนี้จักแปลงปะนางนี่ทั้งเบิดนี่แนมเห็นนี่
46แล้วโอ้ย 44แหม
46แปลง 44
44รอบก่อนนี่50เฮ็ดกำลังได้3รอบ ก็ฝนก็มาล่ะ
จ้ะ
ก็สิได้หยุดติบัดนี้
ฝนมานี่คือหยุดแม่นบ่
แม่น
พักเลยเนาะ
หยุดแล้วมันฝนไปบ่ได้แล้วบัดนี้
เออๆ ก็สิเฮ็ดมีรายได้แต่ช่วงแล้งอีหลีแหละพี่น้อง
แม่น ได้แต่ช่วงแล้ง
จ้ะ <laughs> ชอบ
นี่เปิดทางนี้
เออ
บกบ่
ก็เปิดก่อนติล่ะ ปกตั้งปกกับปกอยู่แล้วบ่ปกสิเฮ็ดจังไดบ่ปกสิจังไดมันยังขาวจันผ่านอยู่เกี่ยวบ่เบิด
เฟื่องก็เปียกเนาะ
มันเปียก
เปียกเบิดเลยพี่น้องเฟื่อง
เปียก เอาเก็บยาม นี่ยากแน่อยู่เนี่ยพวกนั้นก็หมุนเก็บเอาเนี่ยนะ
จ้ะ
แต่ว่ารุ่นแรกก็สิเฮ็ดคือเขานั่นนะแต่ว่าบ่กล้าเฮ็ดแนวนี้ดอกนี่เกิดมาเนี่ย
นี่รุ่นสองแม่นบ่นี่
รุ่นสองนี่ตัวนี้เฮ็ดรุ่นสอ้ง
โอ เฮ็ดรุ่นสอง
รุ่นแรกสิอยู่พุ่น นี่รุ่นแรกแถวนี้ ตัวนี้รุ่นสอง
แต่คลิปวิธีเฮ็ดก็มีอยู่เด้อพี่น้องเด้อคลิปอาจารย์หอยพาเฮ็ดอันนี้พามาเบิ่ง ว่าเฮ็ด
อันนี้ลูกศิษย์เพิ่นกันล่ะ
ลูกศิษย์อาจารย์หอยศิษย์เอกเพิ่นเลยนี่พี่น้อง
เบิ่ง
อุ้ยตอนสอนเนาะ
รุ่นสองได้นี่ยังละออกหลายซ้ำนี่
รุ่นสองคือเขาท่าแถบปะนาง
<laughs>
เป็นขาวๆเลยพี่น้อง ดอกพอดีกินพอดีพัดเลยเด้นี่
พอดีพัดเนี่ยซ้ำนี่
พัดรวมพัดใส่ผักใส่หยังพี่น้องโอ้ยแซ่บขนาดเลยนี่
เหยียบแตก
บานเฮาเก็บเวลานี่เฮาไปขายไสตอนใดจ้ะ
ขาย บ่ต้องเก็บแล้วเวลาใดเขาก็รับเลยแม่ค้านั่น
บ่แม่ค้ากับบ้านนี่บ่ปะนาง
แม่ค้ากับบ้าน
โอ้เขาทาเนาะ
เก็บบ่ต้องเก็บ
เมื่อยบ่อ้าย
สุดยอดเลย
สุดยอดความเมื่อย
โอ้ยเก็บจังไดเนาะเดือนเลยเฮ็ดนี่
เฮ็ดหยังก็ยากอีหลีเด้เนาะเพื่อสิได้เงินเนาะ
ได้ลองมึงเนี่ย
จ้าเมื่อยอยู่เด้พี่น้อง
ปาดตีนในนี่เลยบ่พ่อใหญ่คำ
หิวคู่อันนี้ หิวคู่ กากมันนี่ ย่างอยู่เบิดมื้อ
เอ้ย จมไป โอ้ยค่ำแล้ว
เทิงๆนี่เป็นจุดเป็นจุดนี่ก็ดอกเห็ดได้เนาะจ้ะเนาะ
ดอกเห็ดมีแต่ดอกเห็ดหมด
แปลงตัวนี้น้ำซึมก็หลายเว้ย
น้ำซึมเขาหลายเติบอยู่พี่น้องนี่
มันกอมันสิหลายนะบ่มันอันนั้นเด้มันต่ำนั่น มันต่ำ
จ้ะ
เผลอๆ อันนี้ปกอันนี้บ่ดีนี่ น้ำฝนถือกอันนี้หลังคามันนี่มันก็ไหลลงมาใส่ บ่แม่นว่าลางเที่ยมันก็สิไหลเข้าในอันนี้เด้
จ้ะ
ลางเที่ยมันก็ไหลเข้าอันในอันผ้ายางเฮาปกบ่ถึง
รอบก่อนเขาหลายกว่านี้บ่ป้านาง
โอ้ย รอบก่อนนี่ว่าแม่นเอาบ่ได้เลยแหล้ว
โอ้ย
รอบก่อนนี่มันเข้าจนเป็นแจ้งเลยแล้วน้ำ
จ้ะ
ไปเทออกย่านเป็นตะขี้ตมอยู่ พ่อใหญ่คำ เห็ดนี่แหม
ในเด้อ ในมันออกมาเฮ็ดหยัง โอ้ย
ดอกเห็ดรอบนี้พัดขาวๆ เนาะ
ขาวมันฮ้อน
มันฮ้อน โอ้
แม่น อากาศมันฮ้อนมันขาว ถ้าคือตอนบางหันน่ะมันหนาว
ที่มาถ่ายรอบก่อนมันดอกดำๆ เนาะป้านาง
ดอกดำน่ะมันหนาว อากาศมันได้
จ้ะ
นี่อากาศมันฮ้อนแฮง เห็นบ่ดอกน้อยๆ มันก็สิหาลายบานนี่ นี่ นี่น้อยๆ ซ้ำนั่นก็บานได้นี่
บ่
มื้ออื่นเช้านี่แบบนั้นเลยได้นั่น
โอ้ แบบดอก ดอกน้อยๆ ก็บาน
แม่น ถ้าหัวมันเป็นคืออันนี้นี่มันก็บานเลย บานไว
จ้ะ
เห็ดหน้านี่มันบานไว
มันฮ้อนแม่นบ่
นี่ นี่บานเบิดเลยนี่ มันฮ้อนนี่
เออ นี่
ถ้าเป็นแนวนี่ก็สิบานเบิด ถ้าแต่ว่าถืกน้ำนี่ก็สิเหลืองไปเลยได้บาน มื้ออื่นเช้าก็สิเก็บบ่ได้เด้นี่ ถ้าเฮาเก็บช่วงนี้ก็บ่เป็นหยัง
จ้ะ
ถ้าฮอดมื้ออื่นเช้ามันก็สิเป็นสีเหลือง ก็สิอันนั้นเลย
ถ้าฝนมาก็คือพักเลยบัดนี้เนาะ
พักเลยบัดนี้
จ้ะ เสี่ยงไปก็ย่านลุบทุนไปซื่อๆ
ไป เลยพี่น้อง ตกอีก ตกอีก ตกมาอีกก็แล้ว แล้วบัดนี้เย็นก็บ่ได้ได้บาด คันเย็นแฮงก็บ่ได้ได้บาด
จ้ะ เห็ดกองเตี้ยนี่เฮ็ดได้เฉพาะหน้าแล้ง
เฮ็ดได้เฉพาะหน้าแล้งอย่างเดียว
แต่ผู้เพิ่นมีโรงเรือนเพิ่นก็สิขึ้นเฮ็ดในโรงเรือนเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น
จ้ะ
เพิ่นมีโรงเรือนเพิ่นก็เฮ็ดโรงเรือน สิบ่โลมจังได๋พุ้น บางแน่มันโลมขะย่างโลมพุ้น ให้กว่าสิดำนาพุ้น โลมบัวๆ ลง ถ้ามันอยู่ในก้อนจังซี่มันก็บ่มีปัญหาหยัง นี่ นี่ มันอยู่ในก้อนมันนี่ มันแห้งอยู่เด้นี่ นี่ บัดนี้มันสิขึ้นในก้อนได้จักหน่อยบัดนี้ อันเฮาเก็บม่วนนี่หมด
โอ้
มันก็สิออก
ว่าแต่มันออกแต่ในขอบบ่แม่นเนาะ
บ่แล้ว
ต่อไปโดนๆ ไป บาดนี้มันก็สิขึ้นเทิงๆ ออกเทิงๆ
ออกเทิงๆ เนี่ยบาดถ้ามันฝนตกแนวนี้มันก็สิ อากาศมันได้มันก็สิเข้านี่ติบาดออกนี่หมด
จ้ะ คันครึมๆ เย็นๆ จังสิเปิดโดนก็ได้เนาะจ้ะเนาะ
แม่น มันเป็นหยัง
ถ้าอากาศร้อนก็บ่แนะนำให้เปิดเบิด
คันอากาศร้อนก็บ่ได้ อากาศร้อนเปิดนี่ยุบโลด
<laughs>
คอยส่องเอาแล้ว
จ้ะ
แต่นี่ก็เปิดก็จักสิเป็นจังไดดอกล่ะมื้ออื่น <laughs> สิยุบซ้ำบ่จักได้ว่าสิหย่องบ่ได้
มาเบิ่งเห็ดมื้ออื่นบ่เหลือ
เออ มาฮอดมื้ออื่นเช้าสิว่าเป็นแนวใหม่เว้ย
โอ้ย ต้องเฮ็ดหยังก็ต้องเสี่ยงเอาอีหลีเด้ กับดินฟ้าอากาศ สภาพอากาศเนาะ
แม่น
เออ วิธีเฮ็ดเฮาก็พอแบ่งปันกันได้อยู่ แต่ว่ารับมือกับสภาพอากาศนี่ก็ยาก
มันเฮ็ดบ่ยากดอกพี่น้อง เฮ็ดเห็ดนั่น ว่าแต่เฮาเบิ่งมันได้ คันดูแลได้นี่ โอ้ย สำบายมากเลยเห็ดนี่
เป็นจั่งใดทางนั้นคือทางนี้อยู่บ่
เอาไว้ในโดเลอร์โลหนึ่งเด้อป้านางเด้อ เสีย
เดี๋ยวโลหนึ่งบ่
เออ เอาดอกน้อยๆ ไปผัดแบบบ่ต้องผ่าเลย
เก็บเอาทีละต่อย
แซ่บๆ
เก็บเอาม่อนน้อยๆ มันทีละต่อย
บ่ สิเอาตัวนี้ล่ะ
โอ้ย
<laughs> เอาพามาเบิ่งป้านางลาวเก็บเห็ดพี่น้อง ฝนตกห้ามเรา
ยับไปทางนั้นติละบัด พะยางมันตกลงไปทางนั้น
ก็นั่งได้เก็บอยู่ดอกลาวว่า แต่ว่ามื้ออื่นจักสิเป็นแนวใดล่ะ
โอ้ย
เอ้า เป็นจังได๋ซั่นน่ะ
ดึงใหม่แน่
แบ่งหน้าที่กันพี่น้อง จ่มให้กันพร้อมล่ะ เฮ็ดเวียก
ดึง
ตามภาษา
ดึงขึ้นมา
เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้ะ
ขาดพะยาง
มันธรรมชาติพี่น้อง ฝนตกกะห้ามมันบ่ได้ ถ้าซ้ำมาอีกนี่เรียบร้อยเลยว่าซั่น
ซ้ำมาอีกเรียบร้อยเลยแหละบัดนี้
จ้า ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะจ๊ะเด้อ
พอละ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่
พะยางนี่